นะครับ
พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนะครับ
บ้าน เราบ้างนะครับ
แอดมิน
เวียนฟืนเวียนไฟ
กำลังสิลำสู่พี่น้องฟังนะครับผม
ไม่ว่าจะ
ก็คือบ่เกิ นโอ้
ใส่ชุดเก
ย
เพิ่นสิไปลำได้จังไดในเมื่อเฮาบ่ทันตั้งกล้องอยู่
ก็ รับไปกลับมาด้วยนะครับ
กัน แล้ว หา
มันมาหลายกล้องเถอะ
เดชบุญหนุนคำกันเลย
ถ้าได้ทางคือเรื่องหน่อยโอเค
แมน
เออเออเอา
เอาไหมเอาไหม
เออ
คือบ่เกิน
บ่ได้ลำดอกมื้อนี้เสื้อรถ้
โอ ยสิได้ลำบ่น้อ
ไม่ได้รับมาเดียว
บ่ได้ขึ้นดอกวันนี้พี่น้อง
ขึ้นมาถือไหมเอาไหม
เอาพี่น้องเบิ่งพร้อมกัน
เดชะบุญนุนคำ ได้มาลำจนถึงที
วันนี้ก็ ได้เวลา
่
นะครับส่วนก็มาทุกคณะแล้วนะครับ
ก้าวขึ้นสู่เวที
คณะกรรมการที่เราแต่งตั้งไว้นะครับ
ไฟนีออนส่องจ้า ขาวจ้าอารามแท
ก็รับผิดชอบด้วยนะครับ
้
บางส่วนนะครับ
บนเวท
ที่ไม่ได้แต่งีตั้งนะครับก็ช่ว้ยๆกันนั่นแหละนะครับ
ส่องแจ งแสงส่องละอองส
เป็นหูเป็นตา
ี รัศมีแพรวพราวทอแสงประโลมไหล
เออ
ภายในใจตันตื่น ออกมายืนนอกว่าทาง สาดสายตาน้อลำแย้มโปรยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานเจ้าคณะ
สแกน คุณนำไป
ก่อน
เนาะ
สิดำเนินเรื่อง
สแกนคุณนำโอเคกันจ้า
เสียงบ่ดีอภัยบาง
เอาผู้ใหญ่
อภัยน้ำผู้
ผู้ใหญ่เก็บผู้ใหญ่คีย์บอร์ดนะครับ
ร้องเอ ว
เพื่อสแกน
เสียงบ่แจ๋ววาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน
แล้วก็มีพระสแกนอยู่วัด
ฟังเด้อพอ
หน้าประตู
ฟังให้มันสอดแจ
ผมอยู่ข้างเขตประมาณ
ง สิหูบอนเบาหนา เข้มหรือจางผู้ฟังมัก จังคอยตีชมไว
เราก็มีนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
้ จารในแต่เพียงนี้
คอยบริการนะครับ
ด
ใบเท่าไหร่คีรับ
บ่ดีให้คอยเบิ่
120นะครับ
ง
เสี่ยงโชคดูนะครับอาจจะเป็นของเรานะครับ
ให้ใส่เลิ งจังน้ำ
เพราะว่าเราจะ
เจริญขึ้น ผู้สุคน
เลือกดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเราตัดสินออกมาแล้วนะครับ
ตายตอนจบ
ย่ำไหนสิอันนี้
โอ้ ฮะอันนี้จบแล้วเนาะ
จบแล้วบ่
จบแล้วแต่ว่าต้องมันต้อง
ตอน
คณะกรรมการนะครับ
เอากระขึ้นท่อนนี้เลย
หน้าประตูนะครับ
โอ้พอละ
ที่ว่างๆนะครับก็
โอ
มันขึ้นมาได้ไหม
้
โอ้พี่น้องครับ
ไป
สุดยอด
มื้อนี้ แอดมิน
ดื่มด้วยนะครับ
โอ้ย
แอดมินไม้
เอาบ่แม่น
ฮะ
ขี่ยอดละติ
โอ้
อุ้ย
โยอะ
มันขึ้นสูงโพดไหม
สูงอยู่บ่สูง
บอได้ล่ะ
บ่เฮาบ่แม่นอันนี้ไงเฮาบ่แม่นมืออาชีพเลย
ประชาสัมพันธ์ทั้งสองช่องนะครับที่เดินเข้ามานะครับบัตรสีชมพู
พอได้อยู่ได้ล่ะเสียงเนาะ
<laughs>
นะครับ
เอาอย่างอีกวะ
บัตรสีฟ้า
เอาหยังเอาเพลงหยังอีก
นะครับ
เอาหยังอีกบ่นี่ เอาหยังอีกเนี่ย
บัตรสีชมพูนั้นนะครับก็
ที่แบบบ่เคย
แนะนำที่ละหมอแคนแหม
คงอยู่ในหมู่บ้านของเรานะครับ
เอา ก็เลยจะพูดลอง แนะนำไปห้องไปไหนก็คือเก่า
เออ
เห็นปะ เออนี่ต้องให้เอาไปใส่อีก
นี่แหม่
มาแหม
ไอ้
ไปใส่อีกเนี่ย
อ้าย
ไปใส่อีกนั่น
ถ้า
โอ
โอ้
เอาอันนี้เฮ็ดหยังสั่น
้ย
ซื้อบัตรนะครับ
อีหยังนี่
ก็นะครับที่
อันนี้ถ่ายคลิป
กันไว้นะครับ
อันนั้นเฮ็ดปกคลิป
โห
ว่าเราคือหากินง่ายแท้วะ
หากินง่ายเนาะพี่น้อง
ก็อาจารย์นักดนตรีนะครับ
โอ้
ซื้อรถบัสมาจอดอยู่
แน่นอนอีหลี อีหยังอีกบ่นี่
นะครับบ้านดุงนะครับก็ได้รับ
แค่หยัง
รถซาเล้งคันนี้นะครับบริการนะครับ
คิดบ่ออกเด้นี่ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
มาด้วย
โอ
โอ้เฮ็ดปก้โอ้
ขับเองนะครับ
แต่ว่าเลาหน้าคือพระเอกพระเอกอิหยังเกาะ
พระเด็ก
เออเนาะ
พระเอกหยังเกาะ
หน้าคุ้นๆเด้นี่พี่น้อง
คุ้นอีหลี
ผู้ใดน้อ
ผู้ใด
อืม
คุ้นอยู่เด้
เอาอีกหน่อยๆอีกหน่อยๆ
โอ้หากินง่ายโพดบ่แม่นสิครบ8นาทีแล้วบ่ของเพิ่น
กำหนด 5:30
เพลง อะไร
คณะกรรมการ
เพลงหยัง
เพลงที่ร้องง่าย
ตรงนี้มา1 ทุ่มนะครับ
เพลงร้องไง Happy Birthday
เอาเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ๆเออก็ได้นะ
ก็คงถึง
โอ้
เป่าได้บ่ล่ะ
5 โมงนะครับ
อิหยังวะ
อืม
ที่เคยได้ยินไหมอิหยังลำเพลินลำเพลินอิหยังวะ
บูลำเพิ่น
อยากอยู่ได้ล่ะลำเพลิน
เพิ่นไหน
ถ้าประจำวันนะครับถ้าว่าจำวันเกิดไม่ได้ก็
เนี่ย
ลำเพลินชมทุ่ง
นะครับก็ใส่พลัง
บ่โอ๊ย เดี๋ยวพร้อมรถแล้ว
นะครับ
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีอย่างไรครับมาจัดจีโจยคือเก่า
แม่นบ่
ถามคณะกรรมการเอาเวลาเท่าไหร่ครับ
แม่นบ่เพราะว่า
แอดไม้เพิ่นอยากล่ำ
ขายบัตร
เออ
ก็เลยว่า
โมงแล้วก็เอาเลย
มีหยังเฮ็ดเนาะ
5 โมงตรงนะครับ
เป่าให้เพิ่นล่ำ
จะจำหน่ายบัตรนะครับ
เอาเป่าอีกจักเพลงนู่นล่ะเพลงหยังก็ได้
5 โมงตรงนะครับ
เป่า
เพลง
ตอนนี้พี่น้องบ้าน
เลยเป่าเป่าซื่อๆนี่แหม
ที่แบบ
ไกลก็เดินทางมาแล้วล่ะนะครับ
โจ๊ะๆม่วน
ครับ
เจ้าหน้าที่ขับรถก็มีนะครับ
ๆพอได้ฟ้อนใส่นะ
ก็ขอความอนุเคราะห์นะครับ
ร้องบ่ได้ก็ฟ้อนใส่ตัวแอดมินมาก็ได้
ที่ได้ประชุมกันไว้นะครับคณะกรรมการต่างๆได้จัดไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับทำหน้าที่ด้วยนะครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ25 ตาสับปะรดทั้ง3หมู่รวมแล้ว75ท่านนะครับ มาแล้วนะครับขายบัตรได้เลยนะครับ
ครับจากนั้นมานะครับบ้านช่องมาบ้านนะครับ
ขายบัตรได้เลยนะครับคนต่างถิ่น สำหรับช้างวัยรุ่นจำหน้ากันได้นะครับ
เดินเสร็จนะครับเดินไปก็มาติดบัตร5 โมงนะครับ โมงแล้วก็เอาเลยนะครับ
เอาฟ้อนหวานๆ
โอ้นะครับขายบัตร
ก่อนบ่เป็นนะ
ขายบัตร 5โมงนะครับเริ่มเข้าได้5โมงครึ่งนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้อง นะครับ สมรมมักม่วนมักชื่นนะครับวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เตรียมจะพร้อมแล้วล่ะนะครับ บรรดาพี่น้องมาแล้วก็ซื้อบัตรนะครับประมาณ5โมงนะครับ ซื้อบัตรแล้วก็ รอ5โมงครึ่งนะครับ ก็เข้าสู่บริเวณงานนะครับเราจะเคลียร์ทางบริเวณวัดไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ก็
โอ้
มอเตอร์ไซค์รถยนต์ยังออกไม่หมดนะครับ
ย ลำเพลินลำเพลินครับส่งท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากอันนี้ก่อนส่งท้ายคลิป
ครับทำบุญทำได้ทุกที่นะครับ
ฝากกันเด้
กลุ่มปิด
ทำความดีทำได้ทุกอย่างพี่
มื้อนี้บอก
กลุ่มปิด 3มื้อ 11 12 13 มกราคมนี้ค่ะ
น้องนะครับ คือกินข้าวผู้ใดกินไทยกันอีกนี่แล้วพี่น้องเอ้ย
เหมา 3 วัน 333 บาท
มันบ่ไปอีพองผู้บ่กินพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะครับ
รายวัน 119 บาทแต่ว่า พิเศษวันที่ 12 ค่ะ
ก็ทำบุญนะครับ
129 บาทนะคะพี่น้อง
ทำบุญก่อนตายนะดีแน่
ผู้ใดมาผู้ใดมา
วันที่ 12 เข้าไปบ้านน้องเด้
ดีจะแผ่ผลบุญตามสนอง
บ้านน้องอุ๋งอิงครับพี่น้อง
แมน
ยามชีพดับพระไว้ช่วยประคอง
แต่ว่าต้องทาชมว่ามีเซอร์ไพรส์อี
เข้าสู่
เห็นบ่
หยังพี่น้อง
ท้องทิพย์สะอาด
นาซิมี
ตอนนี้
เพราะความดีนะครับ
ยัง
ตอนนี้ยังอุบิอุ
ทำบุญนะครับทำบุญกัน
แมน
อุไปก่อน
ไว้นะครับบุญกุศลก็จะ
อุ๊บอุ๊บอีอยู่
ไปข้างหน้าของเราแล้วล่ะนะครับ
<laughs> โอเคครับพี่น้องคลิปนี้กะตอนนี้เราอยู่ที่วัด
อันชีวิตคนเราก็เท่านี้นะครับ
ช้าง
เทวราชกุญชร
รวยหรือดีคนเราก็เท่านั้น
อย่างวัดยัง
ช้างตะรูด
วาสนาคนเราไม่เท่ากัน
เออก็ชื่อวัดก็ชื่อวัด
อันความตายเท่านั้นที่เทียมนะครับตอนเรามีชีวิตอยู่
เทวราชกุญชรกุญชรก็แปลว่าช้างนะครับบ้านช้างตะลุดตำบลช้างตะลุด
ก็ขอให้พี่น้องทำความดี
อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
และก็สามัคคีรักกันนะครับคนไทยด้วยกัน
นะครับพอกันครับแรกนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปสวัสดีพี่น้องครับ
เหมือนกับหมอลำมาเล่นคืนนี้ละห้ามตีกันนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด
ชาวช้างตะลูดสามัคคีกันห้ามตีกันนะครับ
กระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ถ้าใครตีกันนี่คือัโง่นะครับให้เกียรติท่านนายอำเภอหล่มสักนะครับคืนนี้ท่านได้
บ ไอ้ถ่ายรูปเนี่ย
มาร่วมงานชาวช้างตะลูดนะครับนายอำเภอคนใหม่นะครับ
ลืมไปหนึ่งนาทีมานะ เ
โอ้โหคนลืมชื่อแล้วนายอำเภอ
ไปหนึ่ง
นายอำเภอหล่มสักนะครับ
หนึ่งสอง
นายภาคภูมิโพมีนะครับนายอำเภอหล่มสักย้ายมาประจำอำเภอหล่มสักได้1 เดือนเศษๆแล้วล่ะนะครับท่านจะมาให้เกียรตินะครับเปิดงานในค่ำคืนนี้ร่วมด้วยท่านสสจักรรัตน์ผู้ช่วย
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันครับ
สสเพชรบูรณ์เขต 2 นะครับ ผู้ใดที่นายอำเภอจะมารอจังเด้อ
เดี๋ยวจะได้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับโอ
ท่านหล่อจริงๆนะครับนายอำเภอคนนี้อายุ
้
40 กว่าปีเองนะครับ
ในที่สุดเขาก็ได้คลิปน้ำเข้าเจ้าครับ
เฮกันแน่นอนครับคืนนี้ที่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับท่านนายอำเภอหล่มสัก
น้องเฮา นั่นละครับ
ค่ำคืนนี้นะครับ
ผู้นำก็ออกไปดูตรวจความพร้อมด้วยนะออกไปตรวจดูความพร้อมทางคณะกรรมการนะ มีโต๊ะเก็บบัตรกันอย่างไร ก็ออกไป รบกวนหน่อยนะครับออกไปดู